สวัสดีครับมิตรสหายสาย2ล้อทุกท่าน ท่านผู้ฟังผู้ชมพบกับผมน้าหม่อมพอดแคสต์นะครับใน Motobike Solo Thailand ทางช่อง YouTube นะครับผม วันนี้จะมาเปิดแคตตาล็อกกันอีก
อยากไปทำอะไร
ของรถรุ่นใหม่ที่กำลังมาในกระแสนั่นแหละครับเป็นเจอของค่ายปีกนก
ทำ
Honda นะครับเป็นคือในบล็อก
อยากไปไหน
350 cc เป็นรถ
ไป
automatic ทั้งคู่คือรุ่น adv350 นะครับแล้วก็ forza 350 เหมือนกันนะทั้งสองคันนี้หน้าตาแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับแต่ถ้าว่าขุมพลังนั้นใช้เครื่องยนต์เป็นบล็อกเดียวกันครับใน
อยากจะออกไปท้าทาย ทำไมต้องรอ
ADV นั้นก็มีปรับนิดหน่อยนะครับเพื่อให้เหมาะกับใช้งานคนละประเภทนะครับ Forza นั้นถือเป็นรถ
New ADV 350 Wait for no one.
automatic พรีเมียมนะครับของค่ายปีกนก Honda ออกมาก่อนแล้วนะครับก็หลายคนก็พามันเป็นไปทั่วไปแล้วครับผมถือเป็นรถพรีเมียมที่ว่า Honda ก็จัดให้มาครบครับผมขี่สะดวกสบายคือถ้าเปรียบเทียบกันจริงๆแล้วระหว่าง ADV กับ Forza นี่ Forza จะค่อนข้างเป็นรถที่อะไรเรียบร้อยอะครับ <laughs> คือถ้าเป็น ADV นี่ก็คือทะเลนหน่อยๆอะไรเงี้ยครับผมหน่อยๆส่วน Forza นั้นก็นุ่มๆนิ่มๆมากกว่านะครับในขณะที่ขุมพลังนั้นเป็นใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันนะครับเป็นเครื่องยนต์4จังหวะนะครับผมระบบหัวฉีด PGM FI นะครับ4 วาล์วนะครับ Single Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำเหมือนกันนะครับผมถือว่าเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันเรียกว่าคล้ายกันเหมือนกันเลยนะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันเนี่ยไม่ต้องคล้ายครับพูดง่ายๆเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวแต่ใน ADV 350 นั้นก็มีการปรับนิดหน่อยนะครับเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานมากกว่าเพราะว่ารูปร่างหน้าตาของรถทั้งสองคันนี้มันจะต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับสำหรับมา Forza หลายคนก็ต้องรู้ข้อมูลมาบ้างแล้วก็ขี่แล้วเป็นยังไงอะไรชอบใจยังไงไหมก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังมากนะครับผมสำหรับ Forza ก็เป็นรถที่ Honda จัดมาให้เต็มเหมือนกันนะครับผมมีให้ เลือกสำหรับ Forza ก็มีให้เลือกเป็น2เวอร์ชันนะครับในภายใต้รหัส NSS และ 350AN2TH นะครับแล้วก็ NSS 350ANTH นะครับผมก็อย่างที่ผมเคยลงข้อมูลไปแล้วนะครับสำหรับตัว Forza นะครับตัว350ก็ลงไปมั่งวันนี้จะมาเอามาคุยเพราะมาถือว่าเป็นแฝดคนละแฝดฝาเดียวกันแต่คนละหน้าตาแค่นั้นเองนะครับสองตัวนี้มีจิตวิญญาณเดียวกันนะครับค่ายปีกนก Honda เหมือนกันใช้ขุมพลัง บล็อกเดียวกัน 350 cc ถือว่า Honda ก็จัดมาให้เต็มทั้งสองรุ่นนะจัดมา 2 รุ่นนะครับก็อย่างที่บอกนั่นแหละไอ้ Forza จะเรียบๆนะครับนุ่มๆนะครับส่วน ADV ค่อนข้างจะดุดันหน่อยนะครับด้วยรูปร่างด้วยสไตล์ของรถนั่นก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจุดประสงค์การใช้งานก็เรียกว่า ADV นี่จะลุยมากกว่าในขณะที่ค่าตัวเอง ADV ก็แพงกว่านะครับผมแพงกว่าตัว Forza นะครับก็มีหลายจุดที่ทำให้มันมีค่าตัวที่แตกต่างออกไปนะครับผมโดยเฉพาะรูปร่างภายนอกเรียกว่าก็ทั้งหมดนะครับแตกต่างกันทั้งหมดแล้วครับรูปร่างภายนอกนะครับเป็นเครื่องนอกจากเครื่องยนต์เท่านั้นเองที่เหมือนกันรูปร่างหน้าตาอะไรไม่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับส่วนอุปกรณ์ทางเทคโนโลยีที่เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่นั้นก็มีมาเหมือนกันนะครับมีมาเช่นเดียวกันทุกอย่างนะครับผมเพียงแต่จุดประสงค์ของการใช้งานมันจะต่างกันแค่นั้นนั่นเองสำหรับรถ2รุ่นราคาต่างกันก็ครึ่งหมื่นนะครับผมครึ่งหมื่นอัพนิดหน่อยนะครับผมโดย ADV นั้นมีค่าตัวที่แพงกว่านะมีหน้าตาดุดันสำหรับคนที่ชอบสายสปอร์ตแบบ ลุยได้นิดๆอะไรเงี้ยครับผมนิดๆหน่อยๆส่วน Forza นั้นเน้นการขับขี่สะดวกสบายนุ่มนิ่มมากกว่านะครับผมโดย ADV นั้นสังเกตดูว่าเครื่องยนต์ของ ADV นั้นจะวางในตำแหน่งสูงกว่าของ Forza นะครับผมนะครับวางสูงนิดหน่อยเพราะว่าลักษณะการใช้งานที่มันต่างกันนะครับอย่างผมว่าในถังน้ำมันอะไรก็บรรจุเท่ากันนะครับ 11.7 ลิตรนะครับเท่ากันนะต่างกันในเทคโนโลยีต่างๆก็มีไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับผมถ้าดูจริงๆแล้ว ADV จะเหมือนจะสูงกว่าด้วยซ้ำไปนะครับสูงกว่า Forza นิดหน่อยในมิตินะครับความสูงของเบาะนี่ของ ADV อยู่ที่ 795 มิลนะครับส่วน Forza จะอยู่ 750 มิลนะครับผมและระยะห่างคือความสูงจากพื้นถึงแคร้งเนี่ยตัว Forza จะ 147 มิลส่วน ADV นั่นจะ 155 มิลนะครับช่วงล้อช่วงระยะ ฐานล้อก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับผมไม่มากถังน้ำมันบรรจุเท่ากันนะครับส่วนมิติของรถนั้น ขนาดยางก็ใช้ไซส์เดียวกันนะครับผมใช้ขนาดยางไซส์เดียวกันนะใช้กันได้นะครับขนาดยางขนาดวงล้อ ขนาดเท่ากันนะครับผมสำหรับมิติขนาดความกว้างความยาวความสูงนั้นของ ADV จะค่อนข้างมีรูปร่างที่ใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าของ Forza นิดหน่อยขนาดความกว้างของ Forza นี้หมายถึงความกว้างของตัวโลกนะกว้างคูณยาวคูณสูงครับผมความกว้างของ Forza คือ 754 มิลนะครับแล้วก็ความยาว 2,147 มิลแล้วก็ความสูง 1,362 มิลนะส่วนของ XADV นั้นโทษนะครับ ADV นะครับ ADV จะดูใหญ่กว่านะครับขนาดความกว้างของ ADV นั้น 895 มิลนะครับผมความยาวก็ 2,200 มิลส่วนความสูงนั้น 1,450 มิลนะครับผมก็เรียกว่าสูงกว่าตัว Forza นะครับผมทุกอย่างสูงกว่าเพราะว่า ADV นั้น Honda ให้นิยามได้ว่าเป็นรุ่น surf นะครับเป็น bike surf surf bike นี่แหละครับผม surf คือ SUV ครับเป็น SUV นะครับถ้าเปรียบไปแล้วก็เป็น SUV เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับผมใน XDV นี้ถือว่าเป็นบล็อกกลาง ในสายพันธุ์เดียวกันเขามี Honda มี XADV อีกตัวนะครับตัว XADV ตัวใหญ่ 750cc แล้วก็มี ADV 150 ด้วยนะครับผมสังเกตว่าทั้ง ADV 150 และ 350 นี้จะไม่มีคำว่า X อยู่ท้ายนะครับนั่นหมายความว่าไม่สามารถจะลุยอะไรได้มากมาย คือลุยได้นิดๆหน่อยๆครับคือถ้าจะหนักๆไม่ได้ถ้าหนักๆมันก็ต้องเล่นแบบพี่ใหญ่เลยนะครับ XADV 750 นะครับผมราคาก็ต่างกันเยอะพี่ใหญ่ 400,000 กว่านะครับสำหรับ XADV นี้ออกมาด้วยราคาค่าตัวที่สูงกว่า Forza อยู่ก็ครึ่งหมื่นนิดหน่อยครับผมเกินนิดหน่อยนะครับผม XADV นั้นมี 2 รุ่นนะครับรุ่น Road Sync นั้นอยู่ที่ 183,900 บาทนะครับส่วนรุ่น Standard นั้นจะอยู่ที่ 181,900 บาทนะครับส่วน Forza นั้นรุ่นธรรมดาจะอยู่ที่ 175,500 บาท แล้วก็รุ่นท็อปของ Forza จะอยู่ที่ 177,500 บาทนะครับก็เรียกว่าแพงกว่ากันครึ่งหมื่นนะครับในแต่ละเวอร์ชันนะครับผมส่วนตัว 150 นั้นก็ถือว่าราคาไม่แพงด้วยนะตัว 150อ่ะ98,500 บาทนะครับผมตัว 150 ราคาก็คนละครึ่งกับตัวบล็อก 350 นี่แหละครับก็ต้องตัดสินใจกันเอาเองนะครับสำหรับมาผู้ที่ชื่นชอบมา automatic 350 ของค่ายปีกนก Honda ไม่ว่าจะเป็น Forza หรือ ADV ก็เลือกเอาที่ท่านชอบนะครับถ้านุ่มๆขับขี่สบายก็ต้อง Forza นะครับ Forza 350 อันนั้นก็ถือว่าเป็น premium grade ของค่ายปีกนก Honda ที่ออกมาก่อนนะครับผมตัว Forza นะครับส่วน X ส่วน ADV 350 นี่จะออกมาหลังนะครับเป็นออกมาสไตล์ SUV นะครับคล้ายๆกันเล่น SUV คล้ายๆพวก SUV แบบไหนก็คล้ายๆพวก ของ Honda คล้ายๆรถยนต์ของ Honda นะครับผม CRV ครับอะไรพวกนั้นนะครับเป็นคล้ายๆนั้น ส่วน Forza ก็ถือว่าก็ soft ลงมาหน่อยนุ่มหน่อยราคาก็ถูกกว่าอย่างที่บอกมานะครับก็หลายพันน่ะถูกกว่า Forza ก็อยู่ที่ความชื่นชอบนะครับผมถ้าชอบแบบเดินทางไกลแล้วลุยได้หน่อยๆอะไรเงี้ยครับผมว่า ถ้าเลือกADV 350 ก็ดูจะถูกจุดประสงค์มากกว่าครับเพราะมันลุยได้มากกว่าอะไรมากมีความเป็นสปอร์ตที่มากกว่า ส่วน Forza นั้นก็นุ่มๆนิ่มๆขี่ในเมืองหรือวิ่งทางไกลก็ได้แต่ไม่สามารถจะลุยอะไรได้มากมายนักถ้าเจอทางแบบโหดๆเนี่ยก็ ADV จะเหมาะกว่านะครับอยู่ที่ความชื่นชอบของผู้ใช้แต่ละคนละครับของท่านที่จะซื้อเองว่าชื่นชอบแบบไหนราคาก็ต่างกัน ถ้าว่าถามว่ามากไหมก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับราคาที่ต่างกันก็ไม่มากเท่าไหร่ก็เป็นตัวเลือกที่ท่านต้องตัดสินใจเอาเองครับถ้าชอบแบบลุยหน่อยก็เอาตัว 350 ถ้าชอบแบบนุ่มนิ่มขับสบายไม่ได้อะไรมากมาย ไม่ได้ออกลุยทาง สมบุกสมบันมากก็ Forza ก็นั่งขับขี่สบายดีนะครับผมความกว้างของเบาะอะไรทั้ง
ใหม่
2 รุ่นผมว่าก็นั่งสบายทั้ง2รุ่นครับจากผมได้ลองนั่งนะครับก็ลองดูพิจารณาดูเอานะครับชอบแบบไหนสไตล์ใดก็ตัดสินใจได้เลยตอนนี้ถือว่าในกระแสกำลังมานะครับโดยเฉพาะ
ESP Plus 4 วาล์ว มากกว่าความแรง คือเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง เทคโนโลยีขับเคลื่อนใหม่ จากรถจักรยานยนต์ Honda
adv 350 นะครับเพราะมันมีความเป็นสปอร์ตมากกว่าผมว่าที่หลายคนชื่นชอบส่วน
4 วาล์ว
Forza นั้นก็ถือว่า
แรงขึ้น ด้วยลูกสูบที่ใหญ่ขึ้น
เป็นรถเกรดพรีเมียมที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งของค่ายปิงดงฮอนด้านะครับโอเคครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับเปิดแคตตาล็อกกันยาวหน่อยนะครับตอนนี้ครับผมขอให้มีความสุข
ลื่นขึ้น ด้วย Piston Oil Jet
ในการขับขี่นะครับผมน้ำหม่อม Motorbike Solo Thailand นะครับสารพันสาระในแวดวงรถเครื่อง2ล้อเครื่องนั่นแหละครับผมคุยกันสบายๆในไลฟ์สไตล์นะครับสลับสับเปลี่ยนกันไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ESP Plus เทคโนโลยี แรง ทุกขั้นและอยู่ในรถ AT จาก Honda เท่านั้น